เห็นไหมเลขกิโลเพิ่งเท่าไหร่เองนี่เพิ่งไปถ่ายมาปัจจุบันตอน125นะครับผมตอนนี้ของเรา127นะก็คือวันที่อันนี้วันที่8นะครับผมวันที่8เดือน7เดือน7มันอะไรวะไปถ่ายมาวันที่8กรกฎาคมปี63นะครับผมคือกลางปีที่แล้วก็วิ่งมาจะครบปีแล้วจะครบปีหนึ่งแล้วเพิ่งวิ่งมาไม่ถึง 2,000 เลย <laughs> ยังไม่ถึง 2,000 โลนะวิ่งมาจะปีหนึ่งแล้ว ก็คืออย่างที่บอกไปครับคือวิ่งน้อยมากๆอันนี้อาจจะคิดว่าเราโมเมเขียนขึ้นมาเองนะครับผมครับไม่ใช่นะอันนี้คือเขาไปเปลี่ยนมาจริงๆนะแล้วถ้าไม่เชื่อไปเช็คประวัติศูนย์ได้นะผมบอกเลย เช็คประวัติศูนย์ได้นะเรามีประวัติศูนย์ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีตรวจ inspection ให้ด้วยนะถ้าแบบ กลัวว่าเราแบบจะ หลอกลวงอะไรอย่างนี้นะแต่ผมบอกเลยว่าเราจริงใจแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับวันนี้พบผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้จะพามาชมสภาพก่อนบำรุงนะครับผมของ Toyota Innova คันนี้นะครับผมคันนี้เป็นตัวปี 2006 นะครับผมโอ้ก็ระยะเวลาพอสมควรนะคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมรถมือเดียวนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะครับผมอันนี้เป็นตัว 2.0 นะครับตัว V นะผมรุ่นท็อปนะตัวนี้นะอันนี้มีอะไรมาให้บ้างก็เขาติดลูกค้าเดิมเขาติดมาให้ก็มีเป็นกันสาดนะครับผมเป็นเบ้ามือนะแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้านะครับผมส่วนข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไว้ให้ดูด้านล่างนะครับผม
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone.
แล้วก็ราคาตลาดคันนี้นะราคาตลาดคันนี้เปิดอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับผมถึง 350,000 ถึง 350,000 บาทนะครับผมก็ ราคาอยู่ที่สภาพรถนะครับผมสภาพรถแล้วก็เลขไมล์นะก็ผมบอกเลยคันนี้นะมีคันเดียวนะครับผมในตลาดตอนนี้นะสีแดงนะครับผมคันนี้นะผมบอกเลยคันนี้ของเรานะผมสีแดงมีอยู่คันเดียวในตลาดนะก็ตัวราคาของเราคันนี้นะครับผมขายที่ 259,000 บาทนะครับผมราคาถูกมากๆเลยผมบอกเลยอันนี้เป็นรถใช้นะผมเจ้าของใช้มือเดียวนะครับผมคือรถค่อนข้างจะดูแลมาดีนะครับผมบอกเลยว่าแผลภายนอกค่อนข้างน้อยนะน้อยมากๆเลยอันนี้คือสีเดิมนะเราไม่ได้ไปกลับสีด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพเขาก่อนดีกว่าครับผมโดยรวมมีอะไรบ้างนะครับผมก็ไปเดี๋ยวมาชมกันเลยอย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมส่วนมากเวลารถที่ใช้งานจริงๆอ่ะมันจะมีทั้งกันชนหน้านะครับผมแล้วก็ ฝากระโปรงหน้านะที่เป็นเศษตะเกียบหินผมบอกเลยคันนี้ไม่มีนะครับผมคือลูกค้าใช้แบบดูแลอย่างดีครับดีมากๆเลยเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยอันนี้เป็นน่าจะเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรนี่เองรูปออกมาเลยคือแบบรถค่อนข้างจะดูแลมาดีมากนะครับผมคันนี้ <coughs> เดี๋ยวผมหารอยก่อนหาแผลสักหน่อย นี่มีนิดหน่อยเอง นี่ก็ขาดออกด้วยโอ้โหผมบอกเลยแผลค่อนข้างน้อยนะผมคันนี้ถ้าไม่มีบาดแผลเลยนะ ฝากระโปรงผ่านนะครับผมกันชนหน้าผ่านนะ มาดูบังโคลนนะครับผมบังโคลนโอ้โหบังโคลนก็ไม่มีใช่ครับ ไม่มีแผลอย่างที่เพื่อนพูดถูกนะครับผมไม่มีแผลใช้น้อยครับผมบอกเลยว่ารถ15-16 ปีวิ่งมาเดี๋ยวดูไมล์แล้วจะตกใจผมบอกเลยวิ่งน้อยมากๆประตูด้านข้างนะครับผมหน้าขวาไม่มีเลย ไม่มีนะครับบาดแผลของเขาก็ส่วนข้างหลังก็ไม่มีนะครับมาดูที่สะโพกหลังขวานะครับผมอันนี้นิดหน่อยขัดออกครับโอเคไม่มีนะครับด้านหลังไม่มีผ่านมากผ่านเลย มาดูขอบฝาท้ายนะครับผมสวยอยู่เลยอ่ะคือแบบรถสวยมากๆอ่ะโอเค กันชนด้านหลัง นี่ผมเจอหนึ่งแผลนะครับผมส่วนไอของคันนี้นะนี่กันชนด้านหลังด้านท้ายนี่ แค่นี้จริงๆแค่นี้เลยแค่นี้เลยจริงๆ ทั้งคันเจออยู่แค่นี้ นี่ขัดออกนะครับผมนี่ก็ขัดออกโอเค แผลนี้จริงๆผมไม่ค่อยอยากจะทำนะขัดก็จางนะครับผมแผลนี้ขัดได้นะครับมาต่อครับประตูด้านหน้าซ้ายด้านหน้าซ้ายก็ผ่านนะครับผมไม่มีแผลนะ ด้านหน้าซ้ายผ่านบางโคนหน้าก็ผ่านนะครับผมก็ สรุปนะครับผม body คันนี้นะผมบอกเลย บาดแผลภายนอกของเขานะมีแค่ชิ้นเดียวคือกันชนด้านท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเรามาดูแม็กดูยางกันนะครับผมว่าเป็นของปีอะไรขอบอะไรนะก็สำหรับคันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนแม็กมานะครับผมนี่ก็แม็กมีบาดแผลนะครับผมรอยขูดตามฟุตบาทนะครับผมอันนี้เป็นขอบ 17 นะเป็นยาง Bridgestone นะครับผมปีของยางปี 2018 นะเห็นไหมดอกยางยังวิ่งได้อยู่นะครับผมถ้าวิ่งแล้วมันไม่หอนหรือว่ามันไม่กระด้างก็คือยังใช้ได้อยู่นะครับผมก็อย่างที่บอกครับรถค่อนข้างจะวิ่งน้อยนะแล้วก็ดอกยางยังมีอยู่เลยโอเคครับแม็กนะวงหน้าซ้ายนะครับผม ต้องทำนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันโอเค แม็กทำนะครับผมด้านหลังซ้ายเราไปดูฝั่งนู้นกันต่อ เนี่ยเอาง่ายๆดูใหม่ไม่ใหม่ ไฟยังใสอยู่เลยดูกรอบโครเมียมเนี่ยเอาง่ายๆเลย คือแทบจะไม่มีรอยนะก็คือไอ้ที่เห็นจุดๆนี้คือมันก็สึกตามอายุตามสภาพมันนะครับมันก็15-16 ปีแล้วอะแต่สภาพยังอยู่แบบถือว่ายังครบสมบูรณ์เลยนะผมบอกเลย คือรถค่อนข้างจะวิ่งน้อยนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่หลังขวานี่วงหลังขวาต้องทำนะครับผมแม็ก โอเคมีประวัติศูนย์นะครับผมคันนี้ผมบอกเลยเช็คได้นะเช็คศูนย์ได้เช็คได้ทุกอย่างเลยคือวิ่งน้อยมากๆเราไม่มีนโยบายอยู่แล้วไอ้พวกกอมงกอไม้เราไม่ทำอยู่แล้วนะครับผมด้านหน้าก็มีนะครับผมโอเคก็ดูแล้วโดยรวมคันนี้นะครับผมภายนอกก็จะมีทำแม็กนะครับ4วง นะครับผมแล้วก็กันชนด้านท้ายนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เนี่ยดูสภาพค่อนข้างจะใหม่นะสภาพค่อนข้างจะใหม่มาก ก็คือถามว่าที่มันรอยตรงรอยแตกคราบอะไรพวกนี้ก็ด้วยตามอายุของมันนะแล้วก็ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลย เนี่ยผมบอกเลยคือรถ 15-16 ปีนี่คือสภาพยังแบบ กิ๊บๆอยู่เลยนะคือยังใหม่อยู่เลยนี่ผมบอกเลยเบาะเนี่ยไม่ต้องเสริมแล้วไม่ฟองน้ำอ่ะแต่ถามว่าไอ้พวกรอยตรงรอยแตกเนี่ยคือมันมีอยู่แล้วนะคือมันเป็นเบาะหนังอ่ะเข้าใจปะเนี่ยเห็นปะ รอยถลอกรอยถลอกคือมันต้องมีอยู่แล้วแต่คือผมบอกเลยเนี่ยสภาพเบาะแม่งยังแบบแน่นอยู่เลยอ่ะสภาพแน่นมากอ่ะก็ ด้วยเลอะด้วยรอยแตกของมันก็ตามด้วยสภาพตามด้วยอายุของมันนะครับผมเห็นไหมก็ เบาะยังเด้งอยู่นะยังแข็งอยู่ ก็จะต้องมีพ่นแหละครับผมเพราะว่ารอยตรงรอยแตกรอยถลอกสีนะ ก็ ปกติครับสำหรับเบาะเพราะว่า มันเสียดสีกับตัวคนมากที่สุดนะครับผมก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้กางเกงก็ไปถูนู่นถูนี่ใช่ไหมคราบน้ำยามา เดี๋ยวเรามาดูไมค์กันถ้าไม่เชื่อว่าไมค์น้อยนะ นี่ เปิดเสียงขึ้นมาเลยเห็นปะ ไมค์น้อยมากๆเลยอ่ะ12ไอ้120,000อ่ะสำหรับรถ15 ปีอ่ะ ก็ตกแล้ววิ่งอยู่ประมาณปีละกี่หมื่นวะเนี่ย 6,000 แล้วกัน โดยประมาณนะผมก็เดาๆเอาแต่ผมบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆสภาพก็ ภายในก็ค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับผมกว้างขวางนะก็เป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมามีไหมมาเดี๋ยวผมมาให้ดูนี่อันนี้คือ ไปถ่ายจากอันนี้ไปเปลี่ยนมาครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะ เขาเขียนไว้ของปตท.หรือของเชลเนี่ยแหละนี่ เห็นไหมเลขกิโลเพิ่งเท่าไหร่เองนี่เพิ่งไปถ่ายมาปัจจุบันตอน125นะครับผมตอนนี้ของเรา127นะก็คือวันที่อันนี้วันที่8นะครับผมวันที่8เดือน7เดือน7มันอะไรวะสิงหามัน8 สิงหา8กรกฎาคมไปถ่ายมาวันที่8กรกฎาคมปี63นะครับผมคือกลางปีที่แล้วก็วิ่งมาจะครบปีแล้วจะครบปีหนึ่งแล้วเพิ่งวิ่งมาไม่ถึง 2,000 เลย <laughs> ยังไม่ถึง 2,000 โลนะวิ่งมาจะปีหนึ่งแล้ว ก็คืออย่างที่บอกไปครับคือวิ่งน้อยมากๆอันนี้อาจจะคิดว่าเราโมเมเขียนขึ้นมาเองนะครับผมครับไม่ใช่นะอันนี้คือเขาไปเปลี่ยนมาจริงๆนะแล้วถ้าไม่เชื่อไปเช็คประวัติศูนย์ได้นะผมบอกเลย เช็คประวัติศูนย์ได้นะเรามีประวัติศูนย์ให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีตรวจ inspection ให้ด้วยนะถ้าแบบ กลัวว่าเราแบบจะ หลอกลวงอะไรอย่างนี้นะแต่ผมบอกเลยว่าเราจริงใจแน่นอนนะครับผมคือลูกค้าเก่าเขาจะไปติดจอมานะเป็นจอของ Kenwood นะครับผม7นิ้วนะ นี่ตัวนี้มีกล้องส่องถอยนะครับผมนี่มีกล้องส่องถอยให้พร้อมนะโอเคก็เป็นพวงมาลัย multi นะครับผมไม่มี cruise นะครับ
ตอนนั้นมี multi แล้ว
นี่มี multi ด้วย
2005มี multi ด้วยเหรอ
นี่กดได้อยู่ มีเปล่าวะก็กดได้ปกติ ก็ขึ้นเพิ่มเสียงลดเสียง
เฮ้ย Kenwood นี่จอศูนย์นี่
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจอสูตรจอจากศูนย์หรือเปล่านะแต่คือผมบอกเลยว่าถ้าด้วยจากรถปี 2005 แล้วเป็นแบบรถแบบ full option มากนะในยุคนั้นนะคือเป็นพวงมาลัย multi ด้วยคือมันค่อนข้างจะหายากนะผมบอกเลยรถปี 2005 ปี 2006 เนี้ย ใช่ไหมแล้วก็มีพวงมาลัย multi คือ ถามว่าทำไมเขาถึงมีก็เพราะรุ่นนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมเป็นตัว 2.0V นะครับผม เป็นตัวท็อปที่สุดเลยนะครับในรุ่นนั้นนะก็ แต่กระจกเขาให้มาก็ยังจะเป็นปรับมืออยู่นะก็จะปรับ ไฟฟ้าได้นะผมปรับไฟฟ้าได้แต่เวลาพับต้องพับด้วยมือนะครับผม ก็ให้อะไรที่จุดบุหรี่อันนี้สายก็ เจ้าของเดิมน่าจะเคยติดกล้องนะเพราะนี่สายชาร์จนะครับผมสายชาร์จกล้อง เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องดีกว่าปะอย่างที่บอกนะครับผมแล้วยิ่งเนี่ยเป็นรถปีเก่าๆใช่ไหมเข้าคอนเซปต์ของผมเลยนะผมบอกเลยคือวิธีการดูรถมือสองอ่ะก็ body นะครับผมมาเรามาเช็คกันที่ body ก่อนนะ body นะครับผมดูหัวนน็อตต่างๆนะครับผมยังไม่เคยถอดมาเลยนะนี่ดู เห็นไหมเห็นไหม เห็นปะคือแบบ โครงยังดีอยู่เลย เห็นไหม นี่นะครับรอยสลักรอยปั๊มตัวเลขนะรอยปั๊มตัวเลขก็ยังอยู่นะครับผมนี่รอยปั๊มตัวเลขแล้วก็นี่ LR มีนะครับผม LR มีนะ ก็เปิดได้ไหมเนี่ย ก็มา หม้อน้ำนะครับผม เห็นไหมหม้อน้ำยังนิ่งอยู่นะยังนิ่งอยู่เลย แล้วก็ต่อไปก็ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับผมก็ลองอังๆดูนะครับผมว่าไอมันเริ่มขึ้นเริ่มออกมาหรือเปล่านี่ เห็นปะไอน้ำมันไม่มีนะ ไอน้ำมันไม่มีออกนะครับ ก็ถามว่าสภาพนี่โอ้โหดูดิ น้ำมันเครื่องเนี่ย ใสอยู่นะก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าเพิ่งถ่ายมาจริงๆก็ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยว ผมเอาไปเช็คสภาพอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้แน่นอนนะครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะก็เช็คสภาพเครื่องนะครับผมโดยรวมผ่านนะ ก็ถามว่าสภาพเสียงเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ฟังนะครับผมลองฟังเสียงเครื่องกันดูว่าเครื่องจะสะดุดมีปัญหามีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ไล่ไปเลยครับ 1,000 2,000 2,000 2,500 3,000นะครับผม ค่อยๆไล่ขึ้นไปเลย เสียงเครื่องเดินดีนะครับเดินปกตินะ เครื่องปกติเลย คือเวลาเร่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีสะดุดนะ <coughs> แล้วก็ เครื่องยนต์เสร็จใช่ไหม body เครื่องยนต์ต่อไปก็อย่าลืมเกียร์ผมบอกแล้วคือ จุดเด่นๆนะจุดเด่นๆของการดูรถมือสองมันมีไม่กี่ choice เองก็คือง่ายๆก็คือ body นะครับผมเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็เกียร์นะครับนี่ เห็นไหมเลื่อนมา ไม่สะดุดนะมันจะมีแบบสะดุดนิดนึงแต่ไม่กระตุกไม่กระชากนะครับผมก็ค่อยๆไล่ลงมาเลย P เสร็จ R R N มา D D เสร็จลงมาเลยถ้ามีแบบอะไรอ่ะพวกไอเขาเรียกว่าอะไรวะเกียร์ Tiptronic อ่ะก็ลงมาไล่ลงมาให้หมดเลย โอเคใช้ได้หมดนะครับผมไม่มีกระชากนะไม่มีกระชาก โอเคสภาพรถโอเคมากเลยสวย ก็ถามว่าคันนี้ <laughs> ได้อะไรมาพิเศษสำหรับตัวท็อปก็ถ้าในปี 2006 ปี 2005 ปี 2005 ปี 2006อะถ้าอันนี้จอผมไม่แน่ใจนะแต่มันมีพวงมาลัย multi ผมว่าจอตัวนี้น่าจะติดมาด้วยกันแหละจอตัวนี้น่าจะติดมาด้วยกันไม่ใช่ไม่ขับครับรถขับน้อยไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมก็วิ่งบ้างนะปีหนึ่งก็ประมาณ ก็อย่างที่บอกเนี่ยคือก็ถ่ายน้ำมันเครื่องมาไอ้วันที่8กรกฎาคมปีที่แล้วใช่ไหมจนถึงตอนนี้มันก็จะ ครบเดือน7ของมันอีกรอบนึงนะรถเพิ่งวิ่งมายังไม่ถึง 2,000 โลเลยคือวิ่งแบบน้อยมากๆอะน้อยจริงๆก็นี่นะครับมาดูฝากันนะว่ายังไงนะครับผมก็ดูซีลนะครับผมอย่าลืมนะอย่างที่บอกลองจิกกันดูนะครับผมจิกแล้วคืนตัวนะไม่ได้จิกแล้วแข็งเข้าไปหรือว่านิ่มเกินไปหรือว่าแข็งเกินไปนะครับผมโอเคก็นี่มา ผ่านมาก็สติกเกอร์นะครับผมนี่สติกเกอร์นะยังอยู่นะครับผมแล้วก็นี่เลยสำคัญเลย โตโยต้านะครับยังอยู่ที่เดิม แล้วก็นี่อันนี้คือเขาติดมาให้จากโรงงานนะครับผมก็สภาพฝาเนี่ยค่อนข้างจะเลอะ <laughs> เลอะทั้งฝุ่นเลอะทั้งไอ เหมือนแป้งหรืออะไรเนี่ยสีแดงๆเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าสีเนี่ยก็ผมบอกเลยสภาพโดยรวมคือ ถ้าจริงๆอะผมให้เต็มร้อยนะคะเนี่ยคือสภาพแบบค่อนข้างใหม่มากๆอะรถมัน15-16 ปีอะรถค่อนข้างใหม่อะแล้วใหม่น้อยอะเบาะแถว2อะ ตามมาอยู่ให้ผมนั่งข้างหลังอีกวะเนี่ย ก็มา ก็อย่างที่เคยบอกกันไปนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าอินโนวาเนี่ยข้อดีของเขานะข้อดีของเขาเลยนะภายในเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับผมค่อนข้างจะแบบกว้างเลยคือนั่งแบบสบายมากอะนี่ผมเป็นคนตัวใหญ่นะเห็นอยู่นะก็เนี่ย สบายเลยอย่าคงเหยียดขาได้แน่นอนนะครับผมนี่เป็นแอร์2ตอนนะ แต่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมช่องแอร์มันเสียแล้วเดี๋ยวผมซื้อมาเปลี่ยนให้เดี๋ยวเบิร์ดจะสูตรมาให้เลย ทั้งสองข้างเลย3 4ทุกตัวเลยช่องแอร์เสียนะครับผมเดี๋ยวผมเบิกศูนย์มาเปลี่ยนให้มันหมดเลย โอ้โห ก็ สภาพก็ตามเห็นนะครับผมก็ค่อนข้างจะเลอะหน่อย ไป เดี๋ยวผมนั่งแถว3ดูแล้วกัน เอ้ย ได้นะ ผมบอกเลยเป็น น่าจะเป็นรถคันแรกนะผมแถว3ที่ผมนั่งได้นะ เฮ้ยมันโหดเสียดายที่พักแขนไม่มีนะครับผม เฮ้ยโอเคเลยผมบอกเลยสภาพ เอาจริงนะอินโนวานะครับผมเป็นคันแรกเลยที่ผมสามารถนั่งเบาะแถว3ได้นะแต่คลิปก็อย่างที่ผมเคยทำไปนะครับผมก็ ถ้ารถ3ตอนเมื่อไหร่แล้วผมจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องนั่งข้างหลังนะก็อันนี้สำหรับคนตัวใหญ่ไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าซื้อคันนี้ไปนะครับผมค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีแอร์3ตอนไม่ต้องห่วงร้อนแน่นอนนะครับผม เนี่ยเบาะปรับมาแล้วเนี่ยเอาเนี่ย สบายสบายสบายจริงๆ คือเบาะค่อนข้างกว้างเลย อะไรของตากล้องครับเนี่ย มา ก็ แถว3ผ่านนะครับผมสำหรับอินโนวาคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังนะครับผมสภาพด้านหลังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็นี่ สังเกตตามพวกหัวน็อตต่างๆนะครับผมหัวน็อตนะ แล้วก็เม็ดอาร์คของเขานะครับผม
ไม่มีรอยขายเลย
ใช่ใช่ นี่รู้ไหมว่ารอยขายอะไร
อะไร
สปอยเลอร์ครับ
ฮะ
รอยขายสปอยเลอร์
ใช่เหรอ
จริงอันนี้ไม่ใช่น็อตจากตัว body มันนะอันนี้เป็นน็อตสปอยเลอร์นะครับผมก็อย่างที่บอกนี่
อ๋อเออใช่
เขาติดสปอยเลอร์มานะครับผมแต่ผมบอกเลยค่อนข้างจะ แย่นะร้านติดร้านนี้ ผมบอกเลยค่อนข้างจะแย่นี่ตัว body ของเขาจริงๆนะครับผมนี่ เห็นไหม
ไม่เคยแกะ
ใช่ไม่เคยแกะเลย นี่ไปเดี๋ยวน้ำรั่ว นี่ครับผมดูหัวน็อตนะครับ โอเคเลยผมบอกเลยว่าสภาพผมให้ 99% เลยอ่ะ
อันนี้เก็บงานได้ไหม
อันนี้ครับอันนี้เราเก็บได้นะครับผมก็คือถ้าจริงๆก็ต้องเอาซิลิโคนออกนะครับผม แล้วก็ต้องทำสีหัวน็อต ไอตัวน็อตค่อนข้างน่าจะหลวมนะอย่างที่ถ้าเท่าที่ดูนะเพราะว่าปกติเวลาทำอ่ะ ก็จะไม่ได้แบบยัดซิลิโคนมาอย่างนี้นะ ช่วยไม่รู้ร้านไหนแต่ไม่ใช่เจ้าประจำของเราแน่นอนเจ้าประจำเรางานดี งานดีมากๆนี่
โจ๊กเลย
แล้วก็มาดูที่โช้คนะครับผมหัวโช้คยังเดิมอยู่นะครับผมอาจจะมีใยแมงมุมนะ นี่เดี๋ยวลองโยกดู เห็นนะ
ใช้โซแนก
อยู่หมดนะอยู่หมดนะไม่แบบว่าเปิดมาอย่างนี้แล้วแบบตีลงไม่ใช่นะโช้คยังไม่เสียแล้วผมโช้คยังใช้ได้อยู่
เอาโซแนกหยอดหน่อย
ใช่เดี๋ยวเอาโซแนกหรือไม่ก็จาระบีแต้มๆหน่อยนะผมก็จะลื่นกว่านี้หน่อยแต่ถามว่าจริงๆมันเป็นโช้คใช่ไหมลื่นมากไปก็ไม่ดีนะ ถ้าใส่ไปลื่นมากๆอย่างเงี้ยเราปิดอยู่เงี้ยบางทีมันก็ตก นะก็ ไม่ใช่ปัญหาครับไอ้เรื่องแค่นี้ก็แค่ดันมันขึ้นมานิดหน่อยโอเค
ฝากดูท้ายหน่อย
นี่มาจิกดู เห็นไหมจิกได้นะครับผม เห็นปะโอเคนี่หัวท้ายไม่มีเปิดเลยนี่ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม นะครับ เอามาเดี๋ยวลองดูนะโอ้เห็นนะ
ไม่เคยแกะ
ค่อนข้างสมบูรณ์นะนี่ตรงเม็ดอาร์ครอยเม็ดอาร์คยังอยู่เลยฝั่งนี้เห็นปะ เห็นไหมยืนฝั่งนี้ รอยเม็ดอาร์คของเขายังบีบอยู่นะ
เหมือนชนเลย
นะ ไม่ชนชนที่ไหนเรา ไหนชนนี่ถ้า อยากจะรู้ว่าชนไม่ชน แกะคู่เลยครับมาดูกัน สันตรงไหนที่ว่าชนกันเห็นนะ เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะส่วนมากที่มันจะเป็นสันมันหรือมันจะเป็นเว้าลงไปเนี่ยคือ ท่านผู้ชมดูดีนะคือมันจะเป็นช่วงของรอยบีบ ของมันนะครับผมที่ว่ามันจะกดลงไปอย่างเงี้ย จริงๆ มันจะเป็นช่วงรอยบีบมันถ้าถามว่าเป็นปกติมันก็จะเรียบไปเหมือนกันแต่คือเขายังไงอ่ะคือเขาทำมา เห็นไหมมันจะเป็นแค่ช่วงรอยกดนะ ที่ว่าถ้าถามว่าโครงสร้างมันโดนชนมามันเบี้ยวมันบุบอะไรอย่างงี้มันไม่ใช่นะครับผมก็คือจะเป็นแค่ช่วงรอยกดของเขา เห็นไหม เนี่ยก็ดูถ้าเปรียบเทียบมันก็ดูอย่างแผ่นในใช่ไหมแผ่นในเราไม่ได้กดใช่ไหมแผ่นในก็ค่อนข้างจะเรียบนะเห็นปะแผ่นในค่อนข้างจะตรงลงมาเลยแต่แผ่นนอกคือเราบีบมันเข้ามาไงเพราะว่าข้างในเราไม่ได้บีบใช่ไหมก็จะมีแผ่นในก็ค่อนข้างจะตรงคือไม่ใช่ว่ามันตรงเลยแต่มันค่อนข้างจะตรงบุดีกว่า ไป ดูแผ่นล่างนะครับผมคันนี้มีอะไรบ้าง มีโดนช่วงล่างมีจมน้ำมีอะไรมาหรือเปล่านะครับ ร้อน ร้อนพ่อ นี่ดูไม่ยากถ้ารถจมน้ำเนี่ยดูพยายามสังเกตดูช่วงใต้มันพวกนี้สนิมนะ จมน้ำมาสนิมจับแน่นอนผมบอกเลย ดูยางไหลก็ได้เนี่ยดูยางไหล เลยไม่ได้แกะเลยมั้งเนี่ย ก็คันนี้ไม่มีจมน้ำนะครับผมก็มันจะมีส่วนตรงนั้นนะเห็นไหมส่วนน้ำมัน เขาเรียกอะไรน้ำมันเผา เดี๋ยวผมลองดูให้นะครับผมมันน่าจะเป็นคราบน้ำมันเยอะมากๆโอเคไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่องช่วงล่าง ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมสำหรับช่วงลงช่วงล่างนะเดี๋ยวผมมีเช็คให้แน่นอนนะครับผมคันนี้ก็มีนัดไว้แล้วแหละนัดช่างไว้ดูวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมเข้าศูนย์กันนะพรุ่งนี้เตรียมไปดูช่างที่อู่นะครับผมว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะเป็นตัวท็อปนะครับผมแล้วก็มีหน้าจอด้วยนะมีจอตรงกลางนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะปี 2006 นะครับผมลดราคา 259,000 บาทนะ รถ 14-15 ปีแต่สภาพยังดูแบบสวยมากๆเลยนะครับผม เรื่องไมล์น้อยมาก 120,000 ผมบอกเลย 120,000 130,000 ถือว่าน้อยมากๆขับมาปีนี้ไม่ถึงหมื่นโลเลยก็ มันมีถ่ายน้ำมันไปปีแล้วอย่างที่ผมย้ำเลยมันมีถ่ายน้ำมันไปปีแล้วเพราะว่าของเราเช็คได้จริงนะครับผมไม่มีแน่นอนเรื่องกอไมล์ผมถึงได้ย้ำนะเวลาแบบพูดทุกคลิปเลยผมถึงได้พูดว่าเรากล้ารับประกันเรื่องไมล์นะครับผม ก็อย่างปีที่แล้วเขาไปถ่ายมานะวันที่8เดือน7นะครับผมตอนนั้นไปถ่ายอยู่ 150,000 เอ้ย 125,000นะครับผมตอนนี้ 127,000นะครับผมลดประมาณ 2,000 โลไม่ถึง 2,000 โลเลยก็อย่าลืมนะครับผมใครสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสำหรับ Toyota Innova คันนี้นะครับผมก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะแล้วก็ย้ำอีกรอบนึงอย่าลืมนะครับ Innova คันนี้ราคาถูกมากๆไมล์น้อยนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมสภาพภายในค่อนข้างสวยเลย ใช่เพื่อนบอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมแล้วก็จัดได้เต็มใช่ไหมจัดได้เต็มด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมสนใจติดต่อสอบถามเราได้นะครับผมทุกช่องทางเลยก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ